สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มีไม้สะสมอีกชนิดหนึ่งมาอวดเพื่อนๆนะคะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเศรษฐีเรือนนอก แต่ดูๆแล้วก็คล้ายมีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ยังมีความแตกต่างกัน ก็เลยยังไม่ทราบแน่ชัด ตัวนี้คือเศรษฐีอินเดีย ส่วนตัวนี้เศรษฐีเรือนนอก มีความต่างอย่างเห็นได้ชัดค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะ เศรษฐีอินเดีย คนขายยืนยันว่าเขาชื่อเศรษฐีอินเดียไม่ใช่เศรษฐีเรือนนอก ก็เอามาเลี้ยงระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆคะหลายเดือนแล้ว ก็งามขึ้นเรื่อยๆ ใบใหญ่เขียว แต่ไม่ได้เขียวเข้มเหมือนเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ตัวนี้คือเศรษฐีเรือนนอกกำลังออกดอก ทีนี้เศรษฐีอินเดีย ใบใหญ่ ใบใหญ่ขอบข้างใบเป็นสีขาว ขาวเหลือง มีความสมบูรณ์ของใบ ใบยาวแล้วก็หนาพอประมาณ ความกว้างลักษณะกอก็คล้ายคลึงแต่ว่าเหมือนคนละสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆคะเหมือนคนละสายพันธุ์เลย ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ท่านที่ทราบแน่ชัดว่าเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็เศรษฐีอินเดียเป็นสายพันธุ์ชนิดเดียวกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยให้ข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้สิ่งที่รู้กันได้นะคะเพื่อนๆค่ะ รากของเขาจะมีตุ้มตุ้มน้ำเหมือนกระชายเลยค่ะเหมือนกันกับเศรษฐีเรือนนอกมีตุ้มเหมือนกันยิ่งตุ้มใหญ่ยิ่งให้ใบใหญ่และก็สมบูรณ์แต่ว่าที่ได้มาก็คือตุ้มใหญ่เหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลยอ่าอันนี้ก็คือเอามาปลูกขยายเพื่อเป็นอยากได้กอใหญ่เนาะอยากได้กระถางใหญ่แต่ว่าเขาแตกกอเร็วมากนะคะก็ใช้กากมะพร้าวสับผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะใช้แค่นั้นจริงๆค่ะกากมะพร้าวสับผสมปุ๋ยคอกครึ่งต่อครึ่งแล้วก็หลายเดือนแล้วก็เขาก็ แตกกอขึ้นเรื่อยๆ ดูใบเดิมของเขานะคะ นี่ใบเดิมนะคะ ขนาดของใบยังกับใบเตยนะคะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ เขาก็จะแทงช่อดอกออกมาที่พอเป็นดอกแล้วก็จะเป็น เป็นต้นเล็กๆ พร้อมที่จะ ขยายพันธุ์เหมือนกันเลยค่ะ กับเศรษฐีเรือนนอก เพียงแต่ว่าเขาสมบูรณ์กว่า ต้นใหญ่กว่า กอใหญ่กว่า ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะดินเป็นเพราะปุ๋ยหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้เศรษฐีเรือนนอก ก็ให้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ทดลอง อันนี้ก็คือเอามาเปลี่ยนกระถาง ปลูกเหมือนกันแต่ก็ไม่ไม่ได้ใบใหญ่เหมือนเศรษฐีอินเดีย ดูแบบนี้ ยิ่งมีข้อแตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆคะ เราเลี้ยงต้นไม้เราจะจะเห็นความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์เนาะถึงแม้ว่าจะคล้ายคลึงกัน แต่ว่าเวลาเราเลี้ยงเราจะแยกออก ก็ เป็นไม้ในตระกูลเศรษฐี เหมือนกัน ตัวนี้ก็เศรษฐีอินเดีย อันนี้ก็เศรษฐีเรือนนอก ชัดๆเลยนะคะ ใบเล็ก ใบใหญ่ยังกับใบเตย เหมือนกันความงามเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีอินเดียจริงๆ คือชื่อสายพันธุ์ของเขา หรือเป็นไม้ชนิดเดียวกันกับ เศรษฐีเรือนนอก แต่ก็เป็นไม้ในตระกูลเศรษฐีที่เชื่อกันว่ามีคุณทางด้าน เมตตามหานิยม เป็นไม้ประดับมงคลที่ปลูกประดับไว้หน้าบ้าน ไว้เรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมก็คือทำให้ผู้คน เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเรา เป็น เป็นเสน่ห์ในการที่จะปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้าหน้ากิจการ เป็นไม้ที่ชอบร่มลำไร แต่ว่าดูลักษณะใบเขาเหมือนจะทนแดดอยู่นะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้จะเอาไปทดลอง วางในแดดครึ่งวัน ว่าเขาจะทนได้ไหม ชอบทดลองค่ะ เพื่อนๆค่ะ ให้น้ำก็คือให้น้ำทุกวัน ให้น้ำทุกวันเหมือนเศรษฐีเรือนนอกเลย แต่ว่า ก็เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีเนาะ ต้นไม้ประดับสวนมาก จะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี ก็ ก็ใช้อย่างนั้น ก็ดูแลเขาแบบนั้น ก็งามงามเอางามเอานะคะ เพื่อนๆคะ งามขึ้นทุกวันทุกวัน ปลูกดูแลมาระยะหนึ่งแล้วก็เลย เอามาแนะนำ ค้นหา นำตามแหล่งข้อมูล ว่าเศรษฐีอินเดีย กับเศรษฐีเรือนนอกคือชนิดเดียวกันไหมก็ยังไม่แน่ชัดนะคะเพื่อนๆค่ะยังไม่แน่ชัด ก็ เอามาอวดก่อน แล้วก็ การให้ปุ๋ยรุ่นนี้ก็ก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเพราะว่าตอนที่ปลูกปลูกมาได้ประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ เศรษฐีอินเดีย ก็ ใช้ปุ๋ยที่ใช้ดินที่ปลูก ส่วนผสมที่ปลูกก็คือกากมะพร้าวสับ แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ ในส่วนผสมครึ่งต่อครึ่งแต่ว่าตอนที่ปลูกก็คือระวังตุ้ม ตุ้มที่เป็นรากของเขานะคะที่เป็นตุ้ม กลมยาว คล้ายๆ อ่าคล้ายๆคล้ายๆกระชายคล้ายๆหัวกระชายค่ะเพื่อนๆค่ะ คล้ายๆ ตุ้มตัวนั้นน่ะ เท่าที่สังเกตต้นไม้ที่มีตุ้มแบบนั้นยิ่งตุ้มใหญ่เวลาเป็นต้นมาไม้ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งงาม ถ้าตุ้มเล็กต้นไม้ก็เล็ก เป็นรากที่สะสมอาหารใต้ดินของเขา จะระวังตัวนั้นไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดออกจากออกจากเง่าเขา ก็จะติดง่ายเลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็จะขยายพันธุ์ไว้เยอะๆเป็นอะไรที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆคะคนปลูกต้นไม้คนรักต้นไม้รักการจัดบ้านแต่งสวนอยู่กับต้นไม้นี่สดชื่นมีความสุข มีความสุขค่ะแบ่งปันความสุขกัน แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันทุกวันนะคะ Lunee channel ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ